นี่อีกที่หนึ่งครับจังแมนบ่แมนครับทุกคน นี่ครับ อุ้ยแมนครับ มันออกมาเบิดตัวนี้ ตรงนี้บ่ทันได้เคยได้เลยครับยางมา โฮมนี่ กำลังออกบ่ โฮมนี่บ่เคยได้จักเทื่อครับ ลองหามาอีกก่อนมีอยู่บ่ ปกติมันบ่น่าจะออกดอกเดียวนะครับ ที่เราหามามันจะออกเป็นหมู่เนาะ ทำไมไม่มีดอกเดียว มีดอกเดียวจริงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปหาหม่องใหม่ครับ หาไปเรื่อยๆนี่ละ อืม เห็ดเผาะก็กำลังจะออก ฝนก็จะตกครับ ก็ช่องนี้เราก็เฮ็ดมา เพิ่งเฮ็ดได้บ่กี่เดือนนะครับกำลังลองเฮ็ดใหม่ ก่อนหน้านี้ช่องเก่าเราเฮ็ดได้หมื่นซับแล้วครับ แต่ว่ามีคนมาโกงไปเนาะ แต่ก็ต้องเฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดคลิปเฮ็ด วิดีโอใหม่ครับ เพื่อจะได้มี มีหยังเฮ็ดเนาะ มันบ่มีนะครับ ครับสิพาไปหาป่าใหม่ครับถ้าบ่มี ชิบ่มีนะครับตรงตรงนี้ ดีดี ดีดี นี่ครับ แล้วก็น้องใหม่ครับ เจ้าของโคกนะครับ อันนี้เขาเก็บได้บางหันครับทุกคน เอามาใส่กันครับ เดี๋ยวเริ่มไลฟ์แล้วครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมือใหม่สิพามาหาเห็ดอีกครับทุกคน มาพ้ออีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง พี่ครับ ลองเอาเสียมเคลียร์เบิ่งครับแม่นเสยครับห้อยมันออกตะดนแล้ว นี่ครับ แตกเห็ด นี่ครับ จะค่อยออกแต่ตอนใด เห็ดเผาะครับ นี่ครับทุกคน เถ่าไปวะ ผมว่ามันเถ่าครับ เปลือกมันแข็งเฉยๆครับ ต้องบีเบิ่ง นี่ครับ เอาละแตกมัน ดีครับ แต่ค่อยออกตั้งแต่ตอนไหนนี่แตกหนึ่งมั้งนี่ นี่ครับ อาจจะแม่นครับ เดี๋ยวเอาใส่กระตาก่อนเนาะ นี่ครับ แม่นเฉย จะได้หาเบิ่งครับ นี่ครับ แตกหนึ่งจะแม่นบ่แม่น ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้ลองเอาเสียมเขี่ยเบิ่งเนาะ หาจริงๆจังๆก็ไม่มีครับทุกคน อืม มีบ่ <laughs> มีเขี่ยออกครับเมื่อกี้ เป็นแตกๆ ใช้มือดีกว่าครับ อู้แตก นี่ครับแตก ใช้เสียมมันแตกครับทุกคน ยามมันเขี่ยไปมันบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดไหมครับ ครับ ไปกระตาเนาะ นี่ครับทุกคน มาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มนี้ ขาวๆเลยครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ ตรงนี้มันแตกครับ กระตาเฮา หาอีกครับ นี่แม่นบ่ บ่แม่น มันเป็นฮอยควายนำครับ เป็นทุ่งนาเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง ครับแตกหนึ่ง สองดอก นี่ครับแตกหนึ่ง เอ้า ไหนล่ะ บ่แม่นครับ พี่ครับแตกแท้มัน น่าจะแม่น อุ้ยแม่นครับ แต่ดอกน้อยครับ อืม ถมไว้ มันกำลังเริ่มออก ต้องนั่งครับทุกคนมันถึงจะเหลียวเห็นครับ มันแตกน้อยหน่อย นั่งคานไป บ่ได้มีขากล้องครับ ผู้ใดมีขากล้องเหลือบ่ได้ใช้ก็เชิญบริจาคสนับสนุนได้นะครับทุกคน เคยซื้อมาเทื่อหนึ่งมันแตกครับ มันขาหัก ผมก็เลยบ่มีใช้ช่วงนี้ นี่ครับ หมดแล้วมั้งแถวนี้ จะได้แวะหาทางอื่น นี่ครับ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ เมื่อกี้นี้ นี่